เขารู้ว่าเราชอบพี่ชายเย็นหมาเราคอกี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะเก็บรายละเอียดโดยการแบบทำข้างๆเค้กเป็นดอกไม้ของพวกเราอะไรอย่างงี้
มันหวานเกินไปมุ้ยอ่ะ
มันก็ยากอย่างนี้หรอ
แล้วเวลาในวันเกิดนะเราพูดอย่างนี้หรือเปล่ามุ้ย
ไม่เขาพูดไม่อยากจะปกติ
เอ อ
ปากปากเป็นอะไรก่อนปากเป็นอะไรก่อน
ยัง ไม่รู้
เออ
เออเราเราดูแบบ in love มากอ่ะ
เขินค่ะ เพราะว่าแบบเหมือนพี่ๆที่ร้านที่เป็นนักร้องอะไรก็ลงจากเวทีมา happy birthday อะไรเงี้ยแล้วเราเอาเราแบบอายเขาอะไม่ใช่อะไรเงี้ย บังเอิญเจอกันที่สนามบินที่ปารีสค่ะ
เส
ใช่แต่ว่าพี่เฟยยายผู้จัดการหนูเห็นก่อนก็เลยเรียกกันก็ คิดถึงค่ะไม่ได้เจอกันนานมากใช่
ในรอบกี่ปีได้ที่ได้เจอกันใกล้ชิดขนาดนี้
นานอยู่
โห
สิบปะ
เหยียบเหยียบอะค่ะน่าจะไม่ไม่แน่ใจแปดหรืออะไรประมาณประมาณประมาณเนี้ยเลยค่ะใช่
ใช่ใช่
งามๆค่ะ
เอ อ
<laughs> ก็จริงๆก็มีโอกาสได้ฉลองวันเกิดกันล่วงหน้าเนาะแต่ว่าเฟิร์นเองอาจจะได้ลงรูปช้าหน่อยเพราะว่าตัวเองก็แบบมีดีลทำงานอยู่ที่ต่างประเทศอะไรอย่างงี้ค่ะ
เซอร์ไพรส์ไหมทำไมต้องเป็นเค้กก้อนอันน้องก้นน้องหมา
ก็น้องหมาอะไรอย่างงี้
ใช่เขาก็เขาก็เขารู้ว่าเราชอบพี่ชายเย็นหมาเราคอกี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะเก็บรายละเอียดโดยการแบบทำข้างๆเค้กเป็นดอกไม้ของพวกเราอะไรอย่างงี้
มันหวานเกินไปมุ้ยอ่ะ
มันก็ยากอย่างนี้หรอ
แล้วเวลาในวันเกิดนะเราพูดอย่างนี้หรือเปล่ามุ้ย
ไม่เขาพูดไม่อยากจะปกติ
เอ
ปากปากเป็นอะไรก่อน
อ
ยัง
ปากเป็นอะไรก่อน
ไม่รู้
เออ
ตอน
พูดยังไงพูดยังไงของจริงพูดยังไง
ก็บางทีก็พูดปกติมีเล่นบ้าง
อ่า
ตอนตอนตอนเห็นเค้กมันแบบว่าเซอร์ไพรส์เลยไหมว่าเฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้อะไร
แต่เห็น
รู้ใจเลยขนาด
หัวเราะอะรู้สึกว่าตลกคิดได้เนาะอะไรอย่างเงี้ย
เพราะมันไม่เคยเห็น feel นี้เท่าไหร่
ใช่แต่เขาเป็นคนแบบอย่างเงี้ยครีเอทีฟอะไรอย่างงี้อยู่แล้ว
อืม
นอกจากเค้กมีอะไรอีกไหมคะ เป็นของขวัญของใจอย่างงี้
อะไรในกล่อง
ของขวัญน่ะในกล่อง
อยากอยากรู้อยากรู้
<laughs> ไม่บอกก็ก็ของขวัญบอกอย่างหนึ่งเป็นรูปที่เขาให้คนวาดเป็นรูปคู่อะไรอย่างงี้
รูปคู่แรกที่เราถ่ายด้วยกันไหมหรือว่าเป็นรูปที่มันมีความพิเศษยังไง
เอ่อเป็นสถานที่ค่ะที่ ที่หนึ่ง
ที่ความรักก่อตัวหรือว่ายังไง
ก็
หรือว่าเป็นที่ที่เรา
สำคัญสำหรับเราอะไรอย่างงี้
friend zone หรือเปล่าที่ไปถ่ายละถ่ายหนังด้วยกัน
ไม่ไม่ไม่หลังจากนั้นค่ะหลังจากนั้น
อ่า เอาเราจะได้เลยเหรอ
เก่าไป
เก่าไปอะนะเก่าไป
เออ
เขาสงสัยว่าของขวัญเป็นแหวนหรือเปล่าเพราะว่ารูปแบบ
เออ
ชู นิ้วอะไรอย่างงี้มา
ไม่หรอกเพราะแอปปัดป้องน่ารักอย่างงี้ไงจริตถ่ายรูปไม่มีแหวนเหวินอะไร
อ่า เออแล้วพ่อก็เลยมาแซวเลยอ่ะพ่อที่เป็นแบบว่า
เออพ่อพ่อผู้ให้กำเนิด
คน พ่อสื่อเออผู้ให้กำเนิดอะไรอย่างเงี้ย
ทำคลอด แต่ก็เห็นแล้วเห็นแล้วน่ารักดี
แล้วแล้วเป็นไงเป็นไงแต่สวมแหวนจริงๆเลยไหมอ่ะ
ไม่ไม่ค่ะค่อยเป็นค่อยไป
เออ
เออก็คือยังพ่อยังอยู่ไม่ขึ้นเนาะพ่อ่เอาค่อยๆก่อน
ค อยๆค่ะค่อย
แล้วเรามีคิดไหมว่าเออหรือจะเป็นแหวนแบบมาแกล้งๆกันอะไรอย่างงี้
ๆไม่หรอกค่ะไม่ไม่ได้คิดเลย
อืม
บรรยากาศวันนั้น
เพราะว่าเรายิ้มตลอดเวลาเนาะในในงาน่
ใช เราก็จะฝากเวลาอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อีกแล้วอีกแล้ว
บางทีเขาก็บอกปากเป็นไรอย่างเงี้ยเขาก็มีบ้าง
แล้วเขามีความแบบว่ามุ่ง งำๆกับเราบ้างไหมคะแบบพูดให้เราเซอร์ไพรส์นะ
<laughs> เสียง
เออ
เสียงที่เป่าได้อะ
เขาก็มีแต่เขาจะบอกว่าเวลาเขาเป็นอ่ะเขาจะโทษหนูว่าหนูว่าแบบเออเนี่ยพาพูดอะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้
เออยังไงคนว่า เอ
อ่
ย
อ
าโบยเราซะงั้น
อ๋อแสดงว่ามันมีแบบเออมียังไงมันมีแบบภาษารักอะไรอย่างเงี้ยเหรอรู้กันสองคน
โบย ก็เป็นภาษาแบบลิ้นแปลกๆอะแค่นั้นแหละค่ะก็เหมือนแบบเหมือนแบบแต่ว่าช่วงปกติก็มี
ลิ้นลิ้นเปียลิ้นเปีย
อ่า
ปกติใช่
บรรยากาศในวันนั้นน่ารักไหมแบบเฟิร์นดูสดใสไป
เรียกว่าเป็น
เออเราดูแบบ
เลยอ่ะ
in love มากอ่ะ
เขินค่ะเพราะว่าแบบเหมือนพี่ๆที่ร้านที่เป็นนักร้องอะไรก็ลงจากเวทีมา happy birthday อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเอาเราแบบอายเขาอะไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
เราชุดเราสวยนะวันนั้นน่ะ
ใช่ไหมคะ
แต่งตัวมาดีเหรอ
ตั้งใจมาแล้วโอ้ตั้งผมนานเลยตั้งใจเลย
เออ
แต่งตัวแต่กี่โมง
ก็ฟ้ายังไม่มืดอะค่ะ
บ่ายโมงเลยเหรอ
ก็บ่ายครึ่ง
เออมีซับไหมมีซับไหมในนั้นอ่ะมีซับหน้าไหม
มีซับหน้า
ไม่ไม่ซับเพราะว่าแป้งเราดีอยู่ทั้งวัน
ได้แต่ไม่สวยตลอดเวลาไง เออ อ๋อที่ที่แต่ง
แต่แต่แต่งตัว
พอแล้วพอแล้วอย่าชวนขายของ
ไม่ที่แต่งตัวนานเกินตอนแบบแบบแบบบ่ายๆเป็นเพราะมันเป็นแบบปีแรกวันเกิดของเรา
เออ
เออ
ที่เรามีแฟ
มีแฟนอย่างเงี้
เอ
น
อ
ย
ใช่ปะ
แรงนะ
ไม่ยังเป็น
เออ
ไม่หรอก
ทางการยังเป็นทางการเออ
ก็ ก็มันก็ตั้งใจแหละเราก็ตื่นเต้นเพราะว่าเรารู้ว่าเดี๋ยวเราจะไปทำงานต่างประเทศนานแล้วเขาก็บอกว่าเขาขอ
เออ
แมทวันให้ตรงหน่อยได้ไหมอะไรเราก็เห็นความตั้งใจเขามาตั้งแต่แรกอย่างเงี้ยเราก็มุ่งมั่นในการแต่งหน้าขึ้นหน้าขึ้นผม
อ่า
สิ่งสิ่งที่เขาเซอร์ไพรส์เรามันเกินคาดไหมแบบเหมือนเราคิดไว้เท่านึงแล้วเขามาอีกเกินเกินเกินกว่า
รูปคนไม่ดีเลย
ก็จริงๆเขาเป็นคนที่ทำอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะโดยปกติเนี่ยเขาก็จะมีจองร้านหาร้านพาเราไปทานข้าวถ้ามีโอกาสว่างพร้อมกันอะไรเงี้ยวันนี้ก็เป็นวันที่น่ารักอีกวันหนึ่ง
มันก็เลยเป็นทริปที่หายคิดถึงเลยเพราะต้องไปต่างประเทศหลายวัน
ก็
หรือว่าคิดถึง
ก็ ก็คุยกันตลอด
อ่าแล้วก็มีรูปลงให้กัน
ไม่ห่างหาย
ไม่
ตลอดอย่างนี้เหรอ
ไอ้ก็ก็ส่งให้กันตลอดค่ะ
ยังมีอีกรูป moment เยอะไหมครับในวันเกิดที่ยังไม่ได้ลง
รูปที่สวยลงหมดแล้วค่ะ
หรอ เออต่อไปจะเป็นรูปที่
ที่เหลือรอแต่งเหรอคะ
หรือเหลือเราแต่
เป็นแกล้งกันเหรอ
แต่หลายคนรู้สึกว่าแบบมันดีต่อใจคู่เราอะไรอย่างเงี้ย
ก็มันก็เป็นมันก็ดีต่อใจพวกเราสองคนด้วยอะค่ะเราก็อยากลงไว้ให้เป็นแบบความประทับใจอะไรอย่างงี้
ถือเป็นปีที่ดีสำหรับใบเฟิร์นไหมครับ
ดีค่ะเป็นปีที่ดีมากๆเพราะมีทุกอย่างมีทุกคนมีงานด้วย
เพราะมีพี่นายอยู่เคียงข้าง เออขออะไรเป็นพิเศษไหมตอนก่อนจะเป่า
เออ
บอกหน่อย
ขอให้ทุกอย่างดีแบบนี้ตลอดไป
สวยว่า
ธรรมดาน่ะ
เออ
รวมถึงมีเขาด้วยตลอดไปอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ถ้าเป็นไปได้ค่ะอยากให้ทุกคนอยากให้ทุกอย่างเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆงานเงินเพื่อนฝูงครอบครัวทุกอย่างจริงๆปีนี้ก็ถือเป็นปีที่ดีจริงๆค่ะ
เนี่ยเขาเปิดเพลงฉลองให้เธออยู่นะ
เขาอืมก็ดีเหมือนกันนะ
เปิดเพลงรถแห่มาแล้วเนี่ยคนเนี้ย
หลายคนรู้สึกว่าปีนี้เธอแบบ
<chuckles>
lucky in game lucky in love lucky ทุกอย่างเลย
ก็เป็นปีที่ดีจริงๆเนาะเฟิร์นก็รู้สึกว่าทุกอย่างก็ค่อนข้างลงตัวตอนนี้ละครก็ทยอยเปิดแล้วหลังจากที่รออะไรเงี้ยเฟิร์นว่าทุกอย่างก็ก็ happy ค่ะจัดสรรเวลาได้ดีอะไรเงี้ย
ต่อไปจะหนักใจไหมครับถ้าเกิดเป็นวันเกิดของคนต่อไปเราเขาเซอร์ไพรส์เรา
คนต่อไปเลยเหรอ
หมายถึงว่าเตรียมตัวเตรียมตัวไง
ของเขาของเขา
หมายถึงว่าของเขาอะไรอย่างเงี้ยเราจะแบบเขาเขาเซอร์ไพรส์เราหนักขนาดนั้น
เออ
ไม่หรอกค่ะเฟิร์นว่าเราสองคนเป็นคู่ที่สบายๆเนาะนัดกันนะคือมีเวลาตรงกันก็นัดกันให้เกียรติกันเลยเป็นปกติค่ะแล้วก็
สำหรับของขวัญปีนี้คือเราขอได้อย่างที่ต้องการเลยไหมครับสำหรับตัวนายหรือว่าเขารู้ใจเราเขาเลยซื้ออันนี้มาให้นอกจากรูป
เขาก็เป็นคนตั้งใจเขาเป็นคนแบบลงรายละเอียดในทุกอย่างอยู่แล้วค่ะ
มีอยากขออะไรเพิ่มเติมไหมจ๊ะ
ไม่มีแล้วค่ะ
เพราะว่าได้หมดแล้ว in one
มีความสุขแล้ว
อ่ะ
อืม
แต่เรา
ถามอีกเรื่องหนึ่งภาพดีต่อใจหลายคนเห็นโมเมนต์เรากอดกับคุณใหม่ดาวิ
ไป
ที่
อ๋อ
กา
สนามบิน
ใช่ๆๆ
บังเอิญเจอ
บังเอิญเจอกันที่สนามบินที่ปารีสค่ะ
ฝรั่งเศส
ใช่แต่ว่าพี่เฟิร์นยายผู้จัดการหนูเห็นก่อนก็เลยเรียกกันก็ดิคิดถึงค่ะไม่ได้เจอกันนานมากใช่
ในรอบกี่ปีได้ที่ได้เจอกันใกล้ชิดขนาด
นานอยู่
นานอยู่
สิบเปล่า
เหยียบๆอะค่ะน่าจะไม่ไม่แน่ใจปแปดหรืออะไรประมาณประมาณประมาณเนี้ยเลยค่ะใช่นาน
ใช่ ๆ น่าจะ
แต่ละ
มาก
เกือบเกือบสิบได้เนาะเกือบ
คนแบบ
ใช่
เกือบ
เกือบ
แล้วพอ พอแบบ Say แบบยายทัก Say Hi กันแล้วคุยอะไรกันบ้าง หรือว่าใหม่เห็นก็
ทักทายยังไงพูดคุย
ดีใจเลย
เออยินดีกับบ้านอวยบ้านกัน
เออ
อวยบ้านกันค่ะอวย
อ๋อ
เพราะว่าเขาก็มีบ้านเราก็มีบ้าน
บ้าน เออบ้าน happy for you บ้านอะไรอย่างเงี้ยถึงถึงจุดหนึ่งถึงอายุพวกหนูพอการทำบ้านทำอะไรมันก็แบบเออยินดีกับอีกคนอะไรอย่างเงี้ย
มันมันเลยมีคำพูดว่าเหมือนแบบดีใจที่กลับมาเจอพอแยกกันไปเติบโตอะไรอย่างเงี้ยมันยังไงบ้าง
ใช่ๆก็ดีใจค่ะเพราะส่วนตัวเฟิร์นก็คิดถึงใหม่คิดถึงพี่ก้าวอยู่แล้วมีโอกาสได้เจอแล้วก็เออเห็นเขาทำงานเหนื่อยก็แบบเหนื่อยไหมอะไรอย่างงี้แล้วก็ยินดีกับความสำเร็จกันและกัน
คุยกันนานไหม เมาท์กันนานไหม ตอนนั้นน่ะ?
ไม่ไม่นานเท่าไรค่ะมันเป็นช่วงเดินก่อนก่อนจะบินกลับไทยเนี่ยแหละค่ะใช่แต่ก็ดีใจค่ะดีใจ
ที่จะจะเช็กใช่ไหมเออ แล้วแฟน ๆ เห็นภาพนั้นก็ประทับใจเลย เหมือนเป็นการ
ใช
กลบข่าว่ที่ผ่านมาแบบสิ้นเชิงเลย
ว่าเรา
แต่ตอนแรกอะหนูไม่รู้ว่ามีคนเห็นอะไรเงี้ยพวกหนูก็แบบเดินสวนกันอะไรเงี้ย
ว่าเราแบบ
ก็คือเพราะจริงๆเราก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว ไม่ได้มีอะไร
ใช่ใช่
จะมี
ค่ะ
มีเออใช่
โอกาสนัดเจอกันแบบเต็มๆมาถ้าเคลียร์คิวกันได้เพราะสองคนก็คิวแน่นเหลือเกิน
ถ้ามีโอกาสก็โอเคยินดีเลยค่ะอา
แต่จริงๆก็คือเรียกว่าส่วนตัวก็ไม่ค่อยได้เจอกันใช่ไหมปกติ
ใช่พอเราทำงานแบบต่างคนต่างทำงานเนาะอย่างคิวถ่ายละครถ่ายอะไรทุกคนก็จะรู้ว่ามันก็ต่างคนต่างต้องทำงานอะไรอย่างเงี้ยเพลง build ขึ้นเรื่อย
เออแต่คิดไหมว่าแบบเฮ้ยภาพมันจะเป็นไวรัลคนแบบฮือ
เนาะ
ๆไม่
คนพูดถึงนะ
ฮา
คิด
เธอพูด
ตอนแรกตอน
ไม่คิด
ถึงจริง
แรกคุณคิดไหมว่าคนจะแบบว่ามาแชร์กันอะไรกันขนาด
เลย
มันดีต่อใจอยู่นะ
ไม่คิดเออแต่แต่พอคิดไปแล้วก็ทุกคนก็คงคิดถึงในภาพสมัยก่อนอะไรอย่างงี้ด้วยแหละเข้าใจ
อันนี้ใหม่วิ่งเข้ามาก่อนเลยเปล่า หรือว่าเฟิร์นไปเจอเห็นแบบ
ตอนแรกเฟิร์นกอดพี่ก้าวก่อนเจอพี่ก้าวก่อนแล้วก็เป็นเป็นผู้จัดการเฟิร์นยายเนี่ยทักน้องใหม่
อ๋อ
อ่าก็เรียกว่า
ก่อนอะไรอย่างงี้
ได้
เป็น moment ที่ดี
เป็นโมเมนต์ที่ดีค่ะก็ก็ดีใจที่ยังมีแฟนๆแบบคิดถึงพวกเราแล้วยังคอยเชียร์อยู่
เออใช่ไหม
หลังจากนี้อาจจะได้เห็นการร่วมงานไหมล่ะ
ก็ถ้ามีโอกาสก็ยินดีหมดเลยค่ะ
เพราะว่ามันมันเป็นการสยบข่าวไปได้เชิงหลายตั้งหลายปี
จริงๆมันไม่มีข่าวต้องสยบอะไรมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วล่ะค่ะแต่ก็ก็ดีใจที่ทุกคนยังแบบดีใจที่ได้เห็นภาพอยู่
เออ ต้องมาลุ้นกันเนาะ
อาได้เลยค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ